สวัสดีครับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮา นะครับย่างเบิ่งสวน นะครับหน้าสวนเล็กๆน้อยๆพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกมื้อนะครับเมื่อคืนก็ตกลงมาบักแห้งนะครับผมจนได้ยินเสียงอึ่งโอกฮ้องพุ่นละครับอยู่หอมพุ่นนะครับที่ผมมาปล่อยครับมันลงไป ห้องอยู่น้ำหอมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าสวน นะครับฝน แห้งฝนตกน้ำแห้งออกดีนะครับเห็นปะ ไหลแตก ไหลบักแห้งได้นะครับตอน พวกพืชดินต่างๆกำลังโผล่ขึ้นมาหน่อไม้ก็ซับไปขายแล้วนะครับรอบนึง แต่กำลังโผล่ขึ้นมาอีกนะครับ ถือฝนดูมันก็ออกดูนะครับพวกหน่อไม้กิมซุงหน่อไม้บงหวานหน่อไม้ช้างมนนะครับอันนี้ก็ซับไป หลายหน่อเติบแล้วนะครับ นี่กำลังโผล่อีกนะครับ โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง นี่เห็นไหม กำลังแตกพยุพิขึ้นมานะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับฝนตกทุกมื้อครับช่วงนี้หญ้าเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับช่วงนี้ หญ้าบ่อึดให้งัวนะครับที่กำลังขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆโผล่เขาก็ซับไปเรื่อยนะครับ ต้นไม้ต้นไหลก็ได้น้ำได้หนองกันเต็มนะครับ นี่ก็บริเวณหน้าสวนเขานะครับ น้ำเต็มเบิดเลยนะครับ เพราะมันตกทุกมื้อนะครับ เห็นไหมครับ ปลาอยู่นี่ก็ บ่ค่อยได้ให้อาหารหรอกครับพี่น้อง นี่ก็หน่อไม้นะครับก็ให้สับไป ดำ บักพร้าวเป็นไรเนาะบักพร้าวของพี่น้อง <coughs> อันนี้โอ้ต้นมันลุ่มมันเกิดจากตอมัน นะครับเป็นได้ลวกดีๆ พี่น้อง โอ้นั่นว่าตัวเป็นมันอ่อนนะครับ นี่ต้นมะรุม ก็ติด ทับออกคือเก่าแล้วครับต้นมะรุมเขาให้อยู่หลังบ้านนะครับบ่ให้อยู่หน้าบ้าน บักพร้าวไม่บักพร้าวอีหยัง บ่เป็นหน่วยเลยต้นนั้น บักพร้าวผูพี่น้องมันก็เป็นซั่นบ่เป็นหน่วยเด้ ต้นบักงาม ต้นไผ่มันขึ้นมา ต้นยางนา นี่ก็ไข่เนี่ยอยู่ ก็ได้กินอยู่ นะครับต้นนี้ ไผ่ บงหวาน ฝนตกนะครับแห้งแล้วก็หญ้าขึ้นเร็วครับหน้านี้ <coughs> เดี๋ยวอีหลีหญ้า วันนี้ก็ฝนตกก็ว่าสิไปหาถอนมันอยู่ครับ มันให้นา แม่น บักลิ้นฟ้ากำลังออก นะครับ หญ้าหก ให้มันแดดก่อน จั่งสิได้ปลูกผัก พวกบักถั่วพี่น้อง ช่วงนี้มันไถก็บ่ได้นะครับ ถ้ายังบ่ได้เบิ่ง แต่กล้วยล้มก็ทันมีเวลาเอาเมาลงอยู่เพีย ฝนมันแฮง แม่มต้นไม้พี่น้อง ฝนแฮงลมแฮง อันนี้ที่มันสิหกจักหน่อยเด้อพี่น้อง หญ้ามันขึ้น หญ้าก็สิหกจักหน่อยนะครับ เบิ่งกระเจียวกันพี่น้อง หญ้าป่าเป็นจั่งใดแหน่ ผักหวานก็พอมีอยู่นะครับ ก็พอได้กินนะครับผม ก็ออกมาให้เฮาเรื่อยๆอยู่ กระเจียวต้นมันกำลังขึ้นนะครับ พะเนินเลย โอ้ บ้านได้เก็บสายยางอยู่พี่น้อง โอ้ อาหารป่าเราเยอะเลย ผักหวานพร้อม นี่ อยู่ในสูตรเดียวกันเลยครับ ผักหวาน ชะอม เดี๋ยวสิมาเก็บอยู่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงพุ้นละ เดี๋ยวสิมาหนีบ เก็บผักหวาน เก็บชะอมนะครับผม นี่ ยอดผักตำนิลพี่น้อง เอ้ย มาตรฐานขนาดนะครับ ยอดทึบๆอยู่ พุ้น ต้นไม้ใบหญ้า แข่งกันขึ้น โอ้ย คักเนาะ บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย เขียวงามขนาดนะครับ พี่น้องเบิ่ง เต็มไปด้วยอาหารนะครับ นี่เบิ่ง ไม่ฮอดหญ้าเด้อครับ โอ้ย ลกทิ้งนะครับ หญ้าต้น เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ถืกฝนนะครับ เบิ่ง เห็นบ่ เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวมาอัดคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกนะครับ นี่ เอาไปถอนมันมาก่อน นี่ งามๆเลย ยอดชะอมอะ จะได้แต่งลงเบิดเลยนะครับ นี่ ช่วงบ่ายๆนี่แหละ นี่ ส่วนต้นไม้นั่นพี่น้องเบิ่งเอา เปิดเบิ่งนะ ถึงหักก็มี ถึงกำลังพวมขึ้น พุ้นบักเขียบกำลังขึ้นพี่น้อง ค่ะ ทันนกบ่บุ เขียบหนังนะครับ หรือบักน้อยนานี่แหละ พุ้นนะครับ เต็มเลยนะครับ จ้ะ ต้นปลูกให้มันอยู่นำกันเลยนะครับผม จ้ะ มันเข้าป่ามาปุ๊บนี่พ้อโลด สอนผักชะอมนะครับ ผัก โอ้ หลายอย่างครับ ขึ้นงามอีหลี พุ้น บักลิ้นฟ้า เบิ่งลิ้นฟ้าพี่น้อง ดอกมันก็ลวกแซ่บเด้ นะครับ พุ้นน่ะ บักลิ้นฟ้าก็มีเด้ ม่วงกำลังออกดอกมาอีกดึก แม่งถืกลมพี่น้องพยุง มันแบบมันธรรมชาตินะครับอีกจักหน่อยเขาเข้ามานี่ห่วย สบายเลยแหล้ว พี่น้องเบิ่ง ยอดชะอม เดี๋ยวพาพี่น้องเขามาถ่ายคลิปเก็บนะครับมื้อแลง แต่งกิ่งไว้พร้อม แม่ง มดแดงมีทุกต้นนะพี่น้องผู้ใดเข้ามาระวังจักหน่อยพี่ผมหนีไปบ้างได้ๆนะครับถืกฝนมัน งามแฮงนะครับ ขายกำ5 บาท10 บาทได้นะครับนี่ พี่ <coughs> เปิดเบิ่ง บ่แม่นขี้ละลายเด้พี่น้องเบิ่ง มันถืกฝนนะ พอดีเลยกำลังแต่ง ครับไปอยู่เมืองนอกนะครับแพงคือหยังนี่ ผมเห็นคิดเห็นสมัยแต่ของ ไปเมืองนอกซื้อกินดีคือหยังนี่ เบิ่งมาอยู่บ้านเฮาปลูก พี่อึดอยู่อึดกิน เป็นผมปลูกบ่แม่นเป็นร้อยต้นบ่ครับมันเหลืออยู่บ่หลายดอกแต่ว่าก็เติบหนึ่งอยู่หลายเติบหนึ่งอยู่เสีย ชะอมชะอมน่ะคนกินดีนะครับ กระเจียวก็พอได้กินเรื่อยอยู่ เจ้าพี่น้อง เรา เดี๋ยวต้องได้มาเก็บนะครับพุ่นทั้งพุ่นแห่งหลายครับ ต้นไม้ผมล้ม ทำไมคุณล้มอย่างนี้ ต้องดึงไว้นะครับ ผักหวาน กระเจียวก็กำลังขึ้นพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นใบ เนี่ยถ้ามันได้ขึ้น โอ้ยหญ้าหมู่นี่แหม กระเจียวนะครับผม กำลังขึ้น บักเขียบกำลังเป็นหน่วย เป็นไดบัดทีนี้ บงสูยังมาฝากมากินอีกแล้วบงอ่ะ ต้นผักสาบพี่น้อง นี่เด้ กำลังใบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆบงมันมากินพี่น้อง ต้นผักสาบเฮา แต่ให้มันขึ้นต้น นะครับนี่ มันขึ้นหลายต้นแล้วนะครับพุ่น เพีย หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นมันก็สิเป็นฮ่มเป็นหยังให้นะครับ ผักหวาน ต้นไม้ต้นไร แม่มชะอมพี่น้องต้นเดียวนี่ก็ได้เป็น 10 บาทแล้วต้นเดียวนี่ พี่น้องเบิ่งเอา ชะอม กระเจียวครับ ปืดแต่แนวกินเนี่ยพี่น้อง <coughs> ของในป่า บ่ทันได้ย่างรอบสวนนี่สิเด้อนี่ เบิ่งห่มบ่เหรอ ปีนี้ต้นไม้ใหญ่เร็วนะครับ มันได้ตั้งตัวแล้ว ระวังตะแตนครับ <laughs> มิ่มนะพี่น้องเด้อ เข้าสวนผม เชื่อ บักม่วงออกดอกมาอีก เก็บพวก ถ้าเก็บอีกก็ได้อีกอยู่นะครับ หลายอยู่เด้ พวกมหาชนกนะครับ กับพวกอิหยังก็คือนั่นก็ บักม่วงสามฤดูนะครับ มันเบิ่งมันออกดอกมาอีก เพิ่นเนินอยู่ทั้งต้นไม้ผสมผสานกัน นะครับ ในนี่ก็บักคักคือกันนะครับ ต้นไม้ เป็นร้อยๆ 200-300 ต้นนะครับ แหม ต้นนี้ลืมแต่ง นะครับ เดี๋ยวมื้อแลงมาพาพี่น้องเฮามาแต่งนะครับผม แหม ไผ่ผม ผักหวานรู้สึกว่าจะมีขี้ขโมยนะครับพี่น้อง ปกติมันจะ ไม่ใช่ขี้ขโมยดอก มันเป็นแมงบงนะครับ ผักหวานน่าจะเป็นแมงบงมากัดกินนะครับ ต้นนี้ช่วงว่าใหญ่กว่าหมู่นะครับ ผักหวาน มื้อแลงที่แน่ๆก็ผักขานะครับพี่น้อง เยอะเลยนะครับ ชะอม จัดเต็มด้วยนะครับ มื้อแลง ไปถอนมันมาก่อนพี่น้อง โอ้ ต้นไม้สุดยอดพี่น้องเด้อ นะครับ ปลูกมื้อละน้อยเอาเด้อครับเด้อ ต้นไม้ ครับ จากบ่มีต้นไม้เด้นี่ ผมบอกไปก่อนนะ พื้นที่ตรงนี้ ปลูกอ้อย ปลูกมันนะครับ มันพื้นที่บ่หลาย ตรงนี้นะ เฮาก็ต้อง นะครับ เปลี่ยนวิธีก็คือเอามาเฮ็ดสวนจั่งซี้แหละครับ นี่ มันคอลอแคแลนะ ว่าไงรถ มันเป็นสัตว์ มันเป็นทางน้ำ ที่นี่น้ำมันตัดผ่านไฮ่นะครับ ปกติมันก็ไฮ่ใหญ่เติบละ ที่นี่มันนั่น คลองข้างป่าไผ่น่ะ มันเป็นไฮ่พื้นเดียวกันละ ที่นี่น้ำมันแฮงนะครับ โซนทางนี้ก็เลยนะครับ มันก็เลยแบ่งเคิ่ง แล้วมันก็เป็นวักน้อยๆนะครับ เฮาก็เลยนี่แหละครับ เอามาเฮ็ดเป็นสวนเกษตรเฮานี่แหละ นี่ แหม ลมมา แล้วก็ตั้งตรงนะครับผม พี่น้อง ร่มรื่น ต้นไม้ที่ผมปลูกลงไว้นะครับ ถ้าบ่โดนเครื่องตัดหญ้าตัด ยังทุกต้น มันมีเชื้อของมันอยู่นะครับ เนี่ย ผมปลูกลงสามนะครับ มันยังปัดเลย แม่นบักม่วง ยังทุกต้นดีๆนะครับพี่น้อง นี่ จนมันร่มรื่น ไผ่เป็นไงเนาะ ไผ่ แม่นพี่น้อง หน่อนี่สิบ่ได้เป็นร้อยพุ่นบ่นี่ หน่อเดียวนี่ ครับ บักใหญ่เด้พี่น้อง บ่แม่น 3 โล 4 โลหั่นบ่ กำลังขึ้น เดี๋ยวสิมาตัดอันนี้ไว้อยู่ ตัดไผ่ที่มันล้ม แม่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ล้มหลาย แต่ว่าต้นมันตรงดีอยู่ หมู่ล้ม เนาะ ปีเบิ่ง มันโค่น เดี๋ยวเอาเลื่อยมาตัดเสาะเสาะออก แล้วก็ทิ้งใบลง ฟังพุ้น แม่เบิ่งนะ ลมแฮงเติบเด้นี่ พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่งมันล้ม ข้างหลังอีก ท่านได้ย่างเลาะเบิ่งหยังอยู่ ข้างๆผมก็สางมนนะครับเด้อ กำลังงาม ปลูกบ่ได้หดบ่ได้หยังเด้ ปลูกทิ้งๆไว้ประมาณ ผมเอามาจากจังหวัดไอ้หยังอะ ปราจีนว่ะพี่น้อง ผมไปพ้อนะครับ ไปเฮ็ดงานนะครับ ที่นี่ผมพ้อผมก็ซื้อมานำ เหลืออยู่ 10 กว่าอยู่ครับพี่น้อง เหลืออยู่ 10 กว่าอยู่ พอได้เบิ่งอยู่นะครับ ไผ่สางมน หนึ่ง สอง สาม 10 กว่ากออยู่ พุ้นล่ะครับ ไปฮอดข้างหน้าพุ้นละ นั่นก็นี่ครับ มันเป็นทางน้ำตัดผ่าน ผมก็เลยปลูกมัน มันก็งามๆ มื้อหลังสิพาไปเบิ่งมันเด้อพี่น้องเด้อ อีเหลียงน้อยนะครับ พุ้นมันน่ะ เฮ็ดมันอยู่ประมาณ 40 กว่าไร่นะครับ แหม ขุดนะครับ ขุดหยัง จอดน้อย ขุดให้เป็นหลุมเบิดเลยสู คนก็ย่างยากเด้อบัดนี้ หมามันขดดีครับ ถ้าดินมันซุ่ม บ่ทันได้ขึ้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอจักหน่อยมันสิขึ้นนะครับ ให้มันแตกมันหยังก่อน ไผ่เฮา ขุดหยังก็ว่า ฮะ ต้น ขุดเป็นหลุมตลอดเลยสู เป็นหยัง ขุดเฮ็ดหยัง ขุดหาหยัง ฮะ ไป มันหลุม เบิ่งแบ่งบ่ยอมอีก ตัวดึก เป็นหลุมเบิดสูอยู่ในสวน บ่ได้ย่างดีดอก ตอกแต่ตกหลุมมาหั่นล่ะ ข่าคือก็มีเบิดเด้อพี่น้อง เฮ็ดทิ้งๆไว้ ปลูกทิ้งๆไว้ ไม้อย่าให้ขาด คือไม้ยืนต้นนะครับ ปลูกไว้เลยนะครับ นี่ผมก็ปลูกไว้เด้ เดี๋ยวทีแรกมันก็ทำท่าสิตายแหละ มันขึ้นมาใหม่เบิดนะครับ พี่น้อง มื้อแลงถ้ามีเวลาก็สิพาพี่น้องเฮามาเก็บผักขาอยู่ ม่วงก็เหลืออยู่เด้ครับ ม่วงก็เหลืออยู่ พุ่นน่ะ ต้นต้นเตี้ยอยู่พุ่นน่ะ บืนแนวกินดอกพี่น้อง มันแต่เฮามัน มันแต่เฮาปลูก ฮู้จักปลูก ฮู้จักหยังไว้ เพราะต้นไม้นะครับ ต้น 5 บาท 10 บาทก็ซื้อมาไว้ ปลูกมื้อละน้อย มื้อละนิดเอา อันนี้ปลูกมื้อละน้อย มื้อละนิด อยู่ 2-3 ปี มันบ่เต็มก็ให้มันรู้เองพี่น้อง ฝนตกจั่งซี้ แต่ก่อนผมนี่ ต้นไม้นี่บ่ขาดได้ 200 ต้นนะครับ ต่อฝนรอบหนึ่ง จนมันเต็มสวนล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลดนะครับ ผู้ใดมาเห็นก็ต้อง บางคนต้องทึ่งนะครับ ปลูกได้จั่งใดพุ้นล่ะ ปลูกทุกมื้อเนาะพี่น้อง ตะกี้นะ ต้นไม้ผมน่ะ เทื่อละรถปิกอัพเต็มมอกอกมาตลอดเนาะ ตายบ่ได้ครับ หรือว่าถืกวางบ่ได้นะครับ แต่ว่าปีนี้ก็สิลงอีกอยู่ เดี๋ยวมีเวลาไปชุมแพก่อน สิไปเอาต้นบักม่วงแล้วก็ต้นนั่น ไอ้พะยูงมาสาม แล้วก็ต้นยางนานะครับ พวกต้นสักทองหมู่นี่แหละครับ มาปลูกพุ้นน่ะ เต็มดี มีแต่ป่าไม้เลยนะครับผม หมู่ใดว่างผมจะเอามาลงใหม่นี่ มันก็ว่างหลายอยู่ ในป่าผักหวานนี่ กะสิเอามาลงอีกแล้วก็ป่าพะยูงใหม่อีกสองสระ ก็จะมาลงอีกนะครับ หม่องใดว่างผมมาอีก อย่างต่ำก็บ่ต่ำกว่า 300 กว่าต้นละครับ ปีนี้ ที่ต้องปลูกต้นไม้ใหม่นะครับ ปลูกแท้นะครับ 300 กว่าต้น ปีนี้ มันว่าง มันถืกเครื่องตัดหญ้านะครับ มันว่างนะครับ ก็สิเอามาปลูก แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็น่าจะมีอีกเพิ่มอีกอยู่ แล้วก็ในป่านี่นะครับ หมู่ใดมันว่าง หมู่ใดลงอีกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้นไม้มันก็ใหญ่ทันกันเบิดแล้วครับผม นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาเที่ยวสวนส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ